กรมควบคุมมลพิษนะครับชดใช้ค่าเสียหายแก่กิจการร่วมค้าจากการยกเลิกโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นเงินมากกว่า 9,618 ล้านบาท ล่าสุดนะครับได้มีการเจรจาร่วมกันระหว่างกรมควบคุมมลพิษกับทางกิจการร่วมค้านะครับว่ายอมไม่คิดดอกเบี้ยวันละ 2 ล้าน รวมเป็น 180 ล้านบาทในระยะเวลา 90 วันนะครับส่วนเงินต้นอีกกว่า 9,000 ล้านบาทจะต้องมีการเจรจาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษบอกว่าล่าสุดนะครับได้เจรจากับกิจกรรมร่วมค้า NVPSKG ได้สำเร็จ โดยกลุ่มกิจการร่วมค้านะครับยอมไม่คิดดอกเบี้ยรวม 90 วัน นับตั้งแต่วันที่ศาลตัดสิน ซึ่งต้องขอบคุณกิจการร่วมค้าที่ช่วยกันประหยัดงบประมาณของรัฐได้มากถึง 180 ล้านบาทนะครับ ส่วนเงินค่าเสียหาย 9,618 ล้านบาททางกรมควบคุมมลพิษยังไม่ได้ตกลงนะครับกับกิจการร่วมค้าว่าจะมีการชำระเงินในรูปแบบใด อาจจะเป็นการผ่อนชำระหรือว่าเลื่อนเวลาออกไปอีก โดยขั้นตอนนี้จะต้องมีการเจรจากันอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ทางคพ.นะครับได้หารือกับกรมบัญชีกลางเพื่อหาผู้กระทำความผิดจากคดีนี้เกิดจากการยกเลิกสัญญานะครับโดยผลพวงความเสียหายไม่ใช่เฉพาะเงิน 9,618 ล้านบาทเท่านั้นที่ต้องจ่ายนะครับแต่ว่าจะมีค่าก่อสร้างที่จ่ายไปแล้วอีก 21,023 ล้านบาทครับรวมค่าเสียหายจากโครงการนี้ทั้งหมดนะครับ 30,641 ล้านบาทและยังมีคดีที่เกี่ยวข้องกับคดีคลองด่านอีกหลายคดีครับทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ สำหรับโครงการระบบบำบัดน้ำเสียคลองด่านที่เสร็จไปแล้ว98%นะครับเบื้องต้นส่งเจ้าหน้าที่องค์การกำจัดน้ำเสียของคพ.ลงพื้นที่ไปสำรวจและประเมินผลก่อนว่าควรจะทำยังไงต่อไปหลังจากนี้ครับคาดว่าน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ 6 เดือนซึ่งจะมีการทำประชาพิจารณ์กับประชาชนในพื้นที่เพื่อนำมาประกอบการพิจารณาด้วยนะครับก่อนหน้านี้ทางกรมควบคุมมลพิษเคยไปไล่บี้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้นะครับให้มาร่วมชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดถ้าเกิดว่าใครที่มีทรัพย์สินเป็นเงินสดก็จะถูกยึดทรัพย์เพื่อมาชำระหนี้นะครับแต่ว่าใครที่ไม่มีทรัพย์สินเป็นเงินสดก็จะถูกอายัดทรัพย์สินที่เป็นสิ่งของไว้เพื่อนำมาชำระหนี้ส่วนที่เหลือต่อไปครับ